権証高、
สวัสดีครับก็เดี๋ยวนี้ทำการรีวิวทางด้าน
陸産の
skill ตัวละครน้อง Fu Xaun นะครับผมโดยเรียกสั้นว่าน้องฟูแล้วกันนะฮะ
サボっているやつもいるわ。
เดี๋ยวมันจะชื่อมันจะยาวลิ้นจะพันกันนะฮะโดยตัวน้องเองเนี่ยเป็นตัวละคร5ดาวธาตุอนุรักษ์นะฮะอยู่เอ้ยพูดผิดธาตุควอนตัมอยู่ในผ่านอนุรักษ์นะครับผมหรือตัวป้องกันนั่นเองนะ ก็นี่คือstatus level 80 บวกกับ Light Cone ประจำตัวเลเวล80 นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ใส่ relic นะครับผม โอเค เราจะดูที่ skill กันนะฮะ การโจมตีปกตินะครับผมอาจจะทำ damage ควอนตัม 50% ของ Max HP ให้กับศัตรู1ตัวนะฮะ แล้วต่อที่พรสวรรค์ครับผม พรสวรรค์เนี่ยเมื่อเข้าทำการต่อสู้นะครับผม จะทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับฐานะที่ชื่อว่า Misfortune Avoid ครับผม Avoidance นะครับผม
検証見
ทำให้รับ damage ลดลงเนี่ย 18%นะฮะ และเมื่อ HP ของน้องฟูเนี่ย ต่ำกว่าหรือเท่ากับ
今日は豪雨に達し、
50%เนี่ยจะทำการ heal ตัวเองทันทีครับผม
残業はない
90%นะฮะ โดยจะเกิดได้สูงสุดที่ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะฮะ มาถึงเทคนิคครับผม เทคนิคเนี่ยจะเป็นการ ใช้ barrier ป้องกันตัวเองนะผมโดยจะมี 2 แบบนะฮะ ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราอยู่ใน
総称言
แผนที่ทั่วไปเนี่ยเราจะโดนมอนตีแต่จะไม่โดนดึงเข้าการต่อสู้นะฮะ
陸上の
คิดไม่ออกให้นึกถึงเซเล่ครับผม
あら、
เทคนิคเซเล่อันเดียวกันนะฮะแค่ไม่
糖分の補給に
wind walk นั่นเอง
点茶がされてるみたいね。
ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อกดแล้วเราเข้าต่อสู้เนี่ยจะทำการ เสกโล่ขึ้นมาครับผมเสกฐานะที่ชื่อว่า Matrix of Preside ครับผม ซึ่งไอตัวเทคนิคนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน skill ต่อสู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาที่ skill ต่อสู้เลยครับผม skill ต่อสู้เนี่ยเมื่อเปิดใช้งานเนี่ย Matrix of Preside เนี่ยจะทำให้ damage ในตัวละครทั้งทีมเนี่ยที่โดนสถานะเนี่ยแบ่งมาให้กับน้อง Fu Xaun นะผม 65% นะฮะ แล้วก็ความสามารถนี้จะอยู่ได้ที่ 3 turn นะผม นอกจากนี้หลังจากที่ช่วยแบ่ง damage เนี่ยได้ทำการเพิ่ม Max HP ให้กับทีมเราที่อยู่ภายใต้สถานะ Matrix นะครับผม 6%นะฮะ เพราะว่าไอสถานะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มให้ตาม Max HP นะฮะ ก็คือ 6%นะฮะ แล้วก็เพิ่ม critical เนี่ยให้อีก 12%เนี่ยสถานะนี้ก็คือชื่อว่า Knowledge นะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีรูปขึ้นมาไหมนะ แต่น่าจะอยู่กับ Matrix นี่แหละ รวมๆกันอยู่นะฮะ แล้วก็ตัวโล่ Matrix เนี่ยจะหายไปครับผมถ้าเกิดน้องฟูตายนะฮะ นี่คือความสามารถหลังจากที่
検証見解、93の子。
อัพทางด้าน skill เสริมมาหมดแล้วเนาะ ก็จะอยู่ทางนี้ครับผมเดี๋ยวผมดูทางด้านนี้ก่อนนะ
今日は豪雨に達し、
โอเคครับผมไม่มีนะจะอยู่ที่นี่หมดเลย
残業はないなし。
ครับผมไอ Dominus Passive เนี่ยเราจะไม่นับนะครับ เพราะมันคือการปลด E นะครับผม เรามาดูอันนี้ครับผมไอตัวที่2เนี่ย เมื่อเปิดใช้งาน Matrix เนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติม 20 หน่วยครับผม แล้วก็เมื่อเปิดใช้ Matrix เนี่ยจะทำการให้ทีมเราเนี่ยต้านทานสถานะ ทุกสถานะครับผมครั้งแรกที่โดนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานะ stun เลือดออกไฟช็อตอะไรทั้งหมดครับผมต้าน1ครั้งนะฮะแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งหากเราเปิด skill นี้ใหม่อีกครั้งนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมกันแบบ ผมมันเยอะจริงๆนะตอนนี้โหดจริงนะครับผม แล้วก็ถ้าไม่ตายครับผม สร้างในควอนตัม 100%ของ Max HP นะครับผมแล้วก็ทำการ
総称言陸上の子。
สร้างให้ แก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะ
あら、
100% ของ Max HP นะแล้วก็ทำการฟื้นฟูจากพรสวรรค์นะผมก็คือฟื้นฟู
糖分の補給に延長されすぎみたいね。
90% นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะฟื้นให้ตัวเองด้วยหรือว่าจะฟื้นให้เพื่อนของเพื่อนเพื่อนนะฮะอันนี้มันจะเพิ่มให้เพื่อนนะถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ความสามารถจากการปลด skill เพิ่มนะฮะก็เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ย จะฟื้นฟู HP ให้กับเป้าหมายอื่นในฝ่ายเราเท่ากับ 5% ของ Max HP นะครับผมแล้วก็บวกอีก133นะฮะก็ถือว่าฮิวเยอะแล้วก็กันเยอะนะผมก็ดูอย่างง่ายๆนะฮะตัวนี้ทำให้ทีมเราได้ลด damage ลง 18% นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย skill ต่อสู้เนี่ยรับ damage จากเพื่อนมาให้มาอยู่กับเรานะฮะโดย buff เพื่อน
岩象とか
ด้วยนะ ทำให้เพื่อนเราเนี่ย Max HP สูงขึ้น
六三の子。
6% นะผมจากMax HP ของเรานะฮะแล้วก็ทำการเพิ่มอัตรา critical 52% เลยนะบอกว่าโคตรโหดนะครับผม
サボっているやつも。
โอเคครับผมที่จะไปดู Light Cone ประจำตัวกันนะฮะ Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็นี่คือ status ของเขาเมื่ออัพเลเวลตันนะครับผมก็คือHP ที่ 1270 นะฮะ ATK 423 Def ก็ 529 นะฮะ มาดูความสามารถครับผมทำให้ Max HP กับอัตราการฟื้นทำให้ Max HP เพิ่มขึ้น 24% แล้วก็อัตราการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 12% เนี่ยให้กับผู้สวมใส่นะฮะ และหลังจากที่ตัวละครเราเนี่ยก็คือผู้สวมใส่เนี่ยโดนตีแล้วก็เลือดลดลงนะฮะจะทำให้ทีมเราทั้งหมดสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 9% เป็นเวลา 2 turn นะฮะในแต่ละ turn เมื่อเริ่มต้น wave ใหม่แต่ละ wave นะฮะจะทำการฟื้นฟู HP ให้ทีมเราทั้งหมดนะฮะที่โดนตีนะฮะ 80% ก็คือตัวที่เสียไปนะฮะสมมติ มีตัวฮิวอาจจะไม่โดนตีเพราะฉะนั้นตัวฮิวก็จะไม่โดนฮิวนะฮะแต่ตัวที่โดนตีเนี่ยคือจะโดนฮิวทุกตัวนะครับผม 80% ของ HP ที่เสียไปนะฮะก็ถือว่า save เลือดได้พอสมควรนะจังหวะโดน ulti ของบอสเนี่ยก็คือโอ้โหโคตร save นะครับผม นะฮะสมมติเสียไปสัก1,000เนี่ยก็กลับมา800นะฮะ เป็น Light Cone ที่โกงจัดนะครับผมทีนี้เราจะมาดูที่ความสามารถ Eidolon นะครับผม ที่ E1 เนี่ยก็คือทำให้คนที่อยู่ภายใต้สถานะ Matrix เนี่ยได้รับ damage cri เพิ่มขึ้นนะครับผม 30% นะหรือว่า cri damage นั่นเองนะผมชอบเรียกศัพท์กันนะฮะ แล้วก็ E2 เนี่ยก็คือเมื่อเพื่อนเราโดนโจมตีจนถึงขั้นตายนะฮะสมมติเราเหลือเลือด80บอสตีมา101ใช่ไหมไอตัวละครนั้นเนี่ยจะไม่ตายนะฮะแล้วโดนเพิ่มเลือดขึ้นทันที 70% นะไอความสามารถนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้1ครั้งต่อ1สนามนะครับผม มาดูที่ E4 ครับผม E4 ก็จะเป็นการเมื่อ คนที่อยู่ใต้สถานะ Matrix เนี่ยโดนโจมตีนะจะทำการฟื้นฟูพลังงานให้กับน้องฟู5หน่วยนะครับผมถ้าโดนตีทั้งทีมก็น่าจะได้มา15นะฮะไม่รู้โดนตัวเองด้วยหรือเปล่านะน่าจะรวมนะครับผมเพราะมันเรียกว่าภายใต้เนาะภายใต้ Matrix เนี่ย แล้วมาที่ E6 ครับผม E6 เนี่ยเมื่อเปิดใช้งาน Matrix นะฮะ ฝ่ายเราทั้งหมดที่เสีย HP ไปในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย จะทำให้ buff ท่าไม้ตายของน้องฟู 200% นะฮะโดยเจ้าเลือดเนี่ย อธิบายยากนะครับผมสมมติเลือดน้องฟูเนี่ยมี 1,000 ใช่ไหมฮะ มี 1,000 เนี่ยแล้วถ้าเกิดเรารับเลือดรับ damage มาเนี่ยเราจะรับเอา damage ที่เสียไปเอาเลือดที่เสียไปเนี่ยได้ไม่เกินแค่ 1,000 นะไม่ 1,200 สิ 1,200 ครับผมเราจะทำการสวน damage คืน2เท่านะก็คือ 2,400 ก็อธิบายไว้สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็หวังว่าจะไม่งงนะตรงนี้ถ้างงก็ถามได้นะครับผมมันค่อนข้างยาวนะไม่รู้มันจะทำให้มันแบบสับกันทำไมนะมันจะอธิบายข้างบนให้เสร็จก่อนค่อยลงมาข้างล่างเนาะก็ มีไม่กี่คนครับผมที่มาถึง E6 นะฮะก็มีน้อยนะผมมีแต่สุลต่านเท่านั้นเองโอเคเราจะมาทดสอบกันที่ตัวทดสอบพรสวรรค์นะฮะ ว่าเล่นจริงๆมันจะเป็นยังไงนะฮะ <coughs> มาดูที่เทคนิคครับผมเทคนิคเนี่ยเมื่อเรากดขึ้นมานะฮะมันทำการกาง barrier ขึ้นมานะเป็นรูปดวงดาวเนาะ
戦略不
ก็ จะโดนมอนตีแล้วจะไม่เข้าสู่การต่อสู้นะฮะ
心精神
โดนกี่ทีก็ได้นะครับผมในระยะเวลา 20 วิเนี่ยเราจะไม่เข้านะฮะถ้าเกิดเราโจมตีเข้าไปเนี่ยเราเข้าสู่การต่อสู้นะแล้วทีนี้สถานะ matrix เนี่ยก็จะแปะขึ้นมาในตัวเราครับผม มันจะเป็นรูปโล่นะฮะเห็นไหมรูปโล่
行き先は淵の水。
เนี่ย รูปโล่ที่เราก็โจมตีปกติไปเลยฮะ
解散。
ทีนี้เราก็จะได้เห็นแล้วนะฮะว่า HP ของน้องฟูเนี่ยใกล้ถึง 50% แล้วนะทีนี้พรสวรรค์จะทำงานนะฮะเราดูเลย นะครับผมเนี่ยพอถึง 50% เนี่ยพรสวรรค์น้องจะทำงานนะอีกแป๊บนึงนี่ไง
占いましょう。陰陽転換。
เนี่ยครับผมทำงานละก็ทำการฮิวตัวเองครับผม 90% นะฮะ ไอ้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้คือผมอัพตันมานะ
解散。
ลืมบอกนะครับผมโอเค แล้วก็ตีไปนะฮะ
痛くも痒くも天の珍奇をもって一心同
ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะฮะผมจะใช้อันติของน้องฟูก่อนนะ ทีนี้ก็จะเป็นการสร้าง damage ควอนตัมนะฮะแล้วก็
世の万物は氷や人
มันจะทำการ heal นะดูเลือดน้องทิงกับน้องMC หลักแล้วนะผมเนี่ยไม่จะโดน heal มานิดหนึ่งนะเห็นไหม คือแบบช่วย save เลือดได้เยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันเกิดจากอะไรนะฮะเดี๋ยวดู Light Cone ก่อนว่าน้องใส่อะไรมา Light Cone อ๋อผมรู้แล้วน่าจะเป็นอันนี้แหละ อาจจะเป็นไอตัวนี้ก็ได้ครับผมนะฮะ เราไปดูกันต่อ
和をもってルールは破るためにある。
เดี๋ยวรีบฆ่านะฮะจริงๆความสามารถน้องก็หมดนะเท่านี้เนี่ยหลักๆก็คือการแบ่ง damage นะฮะเนี่ยคืออันนี้ตัวนี้ matrix หายแล้วนะฮะ เราจะกางโล่ใหม่นะฮะนี่ matrix เนี่ยกางไปเลย
勝利。
นี่
即戦即決でいこう。
จะมีทั้ง buff หัวใจอะไรพวกนี้เต็มเลยนะฮะเนี่ย matrix เนี่ย มาเต็มเนี่ย knowledge ครับผมเนี่ยเพิ่ม HP สูงสุด430หน่วยและอัตราเคี้ยวขึ้น 10% นะ โอเคครับผมแล้วก็ตีไป คือดีจัดเลยนะ 12% นะฮะทำให้ DPS เราเนี่ย
湘南に過ぎないわ。
มันเหมือนตัว buff ด้วยนะมันไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนตัวป้องกันนะมันเหมือน buff ทีมมาอีกแบบขั้นหนึ่งเลยอาจจะไม่โหดมากนะแต่มันก็ดีกว่าป้องกันเฉยๆอ่ะดีอย่าง
解散。
buff ทีมด้วย
砲丸をも
ตุ่มเข้าไปฮะโอ้โห โอเคครับผมก็ ความสามารถก็ราวๆนี้ครับผมสำหรับทางด้านน้องฟูนะ ก็ถ้าเกิดใครมีงบก็เปิดได้สัก C2 นี่คือครบเครื่องนะฮะมีการตายทีมรอบหนึ่งด้วย แต่จะมาพูดถึงความสามารถตรงนี้เนี่ยค่อนข้าง ไม่ค่อยชอบนะมันรู้สึกมันอธิบายค่อนข้างแบบสับสนนะฮะHP สะสม HP ฝ่ายแล้วทั้งหมดที่เสียไปในการต่อสู้ครั้งนี้ และถ้าไม่ตายของ fuxuan จะสร้างได้ไปขึ้น 200% ของจำนวน HP ที่เสียไปครั้งนี้ ก็คือสมมติเสียไป 1,100 ก็สร้างมา 2,000 โดยจำนวน HP ที่เสียไปในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยจะสะสมได้ไม่เกินสูงสุดของ 120% ของ Max HP เนาะ สมมติมีเลือด 1,100 ก็รับเอา damage สูงขึ้นได้ประมาณ 1,200 ถ้าเกิดมันเกินเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> ก็เป็น skill ที่ เรียบเรียงมาผิดนะน่าจะอธิบายไอ้ตัวล่างขึ้นข้างบนก่อนแล้วมาสรุปที่ข้างล่างมาทำ damage ได้2เท่าอะไรเงี้ย โอเคครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยครับผมลิงก์ที่อยู่ ที่ใต้ description นะฮะแล้วก็ฝาก ติดตามทาง TikTok หรือทางด้าน ตัวช่องนี้เองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเราเจอกันคลิปต่อไปก็คือคลิปน้องลิสนั่นเองนะฮะ ก็ทำต่อจากนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม